วันนี้ผมจะพาไปดูครับว่ามีอะไรใหม่บ้างใน Story of Seasons: Friends of Mineral Town ในที่สุดครับทุกคน เกมโปรดของหลายๆคนก็ได้รับการรีเมคแล้ว แถมจะได้ลง Steam ด้วย ผมต้องบอกเลยนะว่านี่เป็นเกมในวัยเด็กของผมจริงๆนะครับ มีหลายอย่างที่ได้รับการอัปเกรดนะครับ แต่มีหลายอย่างที่ก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายแบบเดิมๆฮะ แต่ก่อนที่จะเริ่มผมต้องบอกก่อนว่าเกม Story of Seasons: Friends of Mineral Town คือเกมรีเมคจากเวอร์ชั่นเก่าแท้ๆ แน่นอนนะครับ เปลี่ยนแค่ชื่อเป็น Story of Seasons เฉยๆ บอกไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็ใครอยากรู้ข่าวสารหรือทิปเด็ดๆของเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับ เรามาดูสิ่งสำคัญสำคัญที่ยังคงมีในเกมจากภาคก่อนดีกว่าครับ ไปไวๆเลยนะฮะ ข้อหนึ่งครับ เนื้อเรื่องเดิมครับ นั่นก็คือเราได้รับฟาร์มนะครับ มาจากคุณปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง ข้อสองนะครับ เราก็ยังเลือกเล่นได้สองเพศเหมือนเดิม ต่างจากภาคที่แล้วนิดนึงครับ ที่ภาคที่แล้วต้องซื้อเกมแยกนะ คุณถึงจะเล่นอีกเพศหนึ่งได้ สาม มีคนแคระมาช่วยงานเราได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องไปตามจีบคนแคระเหมือนเดิมครับ สี่ มีระบบแต่งงานนะครับ แล้วก็คู่แข่งทำความรัก แล้วก็มีลูกครับ ได้เหมือนเดิม ห้า ทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงสัตว์เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดทำไม หก อัปเกรดอุปกรณ์ได้เหมือนเดิมครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรใหม่บ้างนะในภาคนี้ เรามาเริ่มจากตัวละครกันก่อนก็แล้วกันนะ หนึ่งครับ ตัวเอกที่เราเลือกได้จากสองคนนะครับ กลายเป็นสี่คนแล้วนะ จากเดิมที่มีแค่พีทกับแคลร์ ใช่ครับ ภาคเก่าผู้ชายผู้หญิงสองคนนั้นคือพีทกับแคลร์ครับ แต่รอบนี้จะมีนาโอมิแล้วก็ยูโตะเพิ่มมาด้วยครับ สองครับ มีตัวละครใหม่เพิ่มมาสองคนด้วยนั่นก็คือแบรนดอนแล้วก็เจนนิเฟอร์ครับ แล้วก็ยังมีตัวละครจากหมู่บ้าน Forget Me Not เข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือลูแล้วก็แวนครับ สาม ตัวเลือกทางความรักที่มีจากเดิมก็เพิ่มมาอีกสองคนนะครับ นั่นก็คือแบรนดอนแล้วก็เจนนิเฟอร์นี่แหละ เหตุการณ์ทางความรักก็จะเพิ่มจากเดิมเพิ่มมาอีกนะครับ แถมภาคนี้เราได้รับอิสระด้วยนะครับ ว่าจะแต่งงานกับเพศไหนก็ได้ด้วย สี่ และสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับ ก็คือ artwork ของตัวละครที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับ อันนี้ใครถูกใจไม่ถูกใจผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผม ผมว่ามันน่ารักดีทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นนิดเดียวฮะ เอา เอาคาเรนของผมคืนมา แล้วเราก็มาต่อกันที่ gameplay นะครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง อย่างแรกเลยครับ ทุกคนจะต้องถูกใจครับอันนี้ กระเป๋าเรานะครับ จะ stack item ได้แล้วนะ หมดปัญหากวนใจนะครับ ที่ถือได้ทีละแค่เก้าชิ้นเท่านั้น โอ้โห อันนี้สุดยอดนะครับ สองนะครับ การตกปลา การทำเหมือง แล้วก็การทำอาหารนะครับ ก็ได้รับการอัปเกรดเล็กน้อยเหมือนกัน มีเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เอาอย่างเช่นก็คือต่อไปนี้ลงถ้ำนะครับ ก็จะมีลิฟต์แล้วนะฮะ สาม ใครเน้นปลูกพืชนะครับ ต้องชอบอันนี้แน่นอนนะครับ ก็คือต่อไปนี้เราจะเดินทะลุพืชได้แล้ว อันนี้เจ๋งมาก สี่ ต่อไปนี้เกมจะมีสองโหมดให้เราเล่นนะครับ ก็คือโหมดง่าย แล้วก็โหมดธรรมดานะฮะ อันธรรมดาก็คือเหมือนกับที่เราเราเคยเล่นนี่แหละครับ แต่โหมดง่ายนะครับ มันเป็นสำหรับของคนอ่อนแอครับ ผมหมายถึงคนที่ต้องการเล่นแบบชิลๆนะฮะ ก็คือจะมีเงินเริ่มต้นมาให้เยอะกว่า ขายของได้เงินเยอะกว่า แล้วก็จีบคนได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ทั้งความรักแล้วก็ชาวเมืองเลย ห้า ครับ และ save นะครับ save เกมตอนนี้ก็มีเพิ่มมาให้เป็นแปด save ไปเลยครับ save กันให้มันมือไปเลยนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ สัตว์คู่หูของเรานะครับ ก็ได้รับการอัปเดตเหมือนกันฮะ หนึ่งนะครับ สัตว์ที่ทำกำไรให้เรานะครับ พวกไก่ วัว แกะพวกนี้ ถูกแตกหน่อให้ออกมามีเยอะกว่าเดิมครับ อย่างเช่นวัวเนี่ยก็มีทั้งสีขาว สีน้ำตาล สีชมพู สีส้มไปเลยฮะ ซึ่งผลผลิตก็ต่างกันด้วยนะ สองครับ นอกจากนั้นเรายังมีสัตว์ใหม่เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็คืออัปปาก้า แล้วก็กระต่ายนะครับ มาให้เราเลี้ยงกันได้ด้วย สามครับ สัตว์เลี้ยงก็มีมากกว่าแค่ม้า แล้วก็หมาแล้วนะครับ โอ้นี่เจ๋งมาก ตอนนี้มีทั้งหมา แมว หนู แล้วก็แพนกวินด้วย ซึ่งมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งแบบด้วยนะครับ แถมแต่ก่อนนะครับ เลี้ยงได้ทีละตัวเนาะ เราเลี้ยงได้แค่ทีละตัวได้หมาตัวเดียวเนาะ ตอนนี้เลี้ยงได้มากกว่าหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ม้านะครับ ต่อไปนี้วิ่งในเมืองได้แล้วด้วย โอ้โห นี่เจ๋งมาก เป็นยังไงครับ เกมในวัยเด็กของเรามันกลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแบบมีของมาเพิ่มด้วย นี่ผมตื่นเต้นมาก ผมอยากเล่นมาก งานนี้เราได้กลับไปดำดิ่งเล่นกันยาวๆแน่นอนครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะฮะ แล้วไปเจอกันในเกมครับ บ๊ายบาย